ขุนไกรเลียงผาพลัดหลงจอมป่วน
รับนะ มาเตะมา เอามา เตะมา
ผ่านการดูแลมาเกือบจะครบหนึ่งปีแล้วนะครับ เลียงผาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้ารามจังหวัดสุโขทัย วันนี้ของขุนไกรเป็นเลียงผาที่มีสุขภาพดีมากๆ ยังคงอยู่ในความดูแลของพี่ๆ ได้กินนม ได้กินอาหารเสริม น้ำหนักตาชั่งล่าสุดคือ สี่สิบสาม กิโล กินเก่งขนาดนี้ก็เลยทำให้มีกล้ามขาเป็นมัดๆ หุ่นอวบอัด หน้าฟัดหน้ากอดกันเลยทีเดียว เป็นที่รักใคร่และเอ็นดูของพี่ๆและทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนขุนไกรนะครับ สำหรับคลิปสุดแสบของขุนไกรวันนี้ โผล่หน้ามายังไงให้โลกจำ คลิปนี้คุณหมอสัตวแพทย์หญิงสุปการแก้วโชติเขาฝากผ่านความคิดถึงมาให้นะครับ เหตุมันเกิดเพราะความซน อยากรู้ อยากเห็น มุดทุกอย่างที่มีช่อง ลองทุกอย่าง เลยเป็นที่มาของคำว่า โผล่หน้ามายังไงให้โลกจำโชคดีนะครับที่อยู่ในสายตาพี่ๆ ก็เลยช่วยนำหัวออกมาได้ แต่ดูหน้าท่านขุนสิครับ ตอนนี้คุณหมอให้ขุนไกรออกมาเดินเล่นนอกกรงได้นะครับ แต่เขาจะเดินไม่ไกลมาก จะเดินเล่นแถวบ้านพักของพี่ๆ และรอบกรงนะครับ จะอยู่ในสายตาของพี่ๆตลอดเวลาเลยครับพบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คนเล่นนี่แหละแย่
ไม่ได้มีคน